แก่งบางระจันบางระจันบางระจันแม่นอันเดียวกันมั้งเหรอ
อันนี้มันคนละบางระจัน
โอ้คนละบางระจันนะ เอาเหรอ ผมนึกว่าบางระจันเดียวกัน อันนี้คืออัน
แกงบางระจัน
คือทองทองเหม็นอยู่ไหนครับ ผมทองเหม็น
ทองเหม็นไม่อยู่ครับทองเหม็นไปไหนไม่รู้
อ๋อ เอ่อจันหนวดเขี้ยวอยู่ไหนครับ
เนี่ย
ฮะ
เนี่ยทวงทวงเอไม่ใช่นี่
จำไม่ได้
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่แก่งบางระจันนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็คือมีวีรกรรมนะครับ ผมชาวบ้านบางระจันยกทัพ <laughs> สู้กับพม่าครับผม
ยกเข้ามาบุก
อันนั้นมันสิงห์บุรี
<laughs> มันมันมันอันเดียวกันไหม
ไม่ไม่ไม่
เอ้าเหรอเอ้า
อันสิงห์บุรีสิงห์บุรี
มันบางระจันเหมือนกันนะ
อันนั้นสิงห์บุรี
โอ้ผมนึกว่าบางระจันเดียวกันนะเนี่ย
อันนั้นมันอันนั้นมันค่าย
ตายแล้ว
ค่ายบางระจันนี่แก่งบางระจัน
บางระจัน
เอาก็นึกว่าจันเดียวกัน
แก่งกับค่ายมันคนละอย่างไงนี่
โอ้
ตีเลยแก่งกับค่าย
อ๋อ ว่าสันเถาะ
มาสันทอ
ตีเลย
น้องพลอยน้องพลอยเปลี่ยนชุดเล่นน้ำไปลูกไป โน่นน่ะเขาก็โดดน้ำกันอยู่โน่นน่ะ
ลำหนึ่งเขาให้นั่งได้กี่คนห้า
ห้าหกคนหกคนเหรอหกคนได้คนได้
โน่นโน่นเพื่อนเพื่อนเขาเล่นน้ำอยู่โน่นน่ะ
ป้าท้ายบ้าน
กระโดดน้ำเลย
ถ้าคนสมบูรณ์หน่อย
เออไปลงเล่นน้ำโน่นเลย เนี่ยมีเสื้อชูชีพ กระโดดเลยลูก <laughs> อันนี้น้องน้ำมนต์นะครับผม
คือเวลาลงเรือจะเอาใส่
เขาไม่อึดอัด
อ๋อ
ของผมประมาณใดครับของผม
ของโน้ตต้องเอาตัวเล็กๆอ่ะ
ตีลังกาเกียวสองรอบเลย ไปไปกระโดดน้ำมาน้ำมนต์
นี่นี่ของโน้ตตัวนี้นิ้วโน้ต
เออ ไปกระโดดน้ำมานี่ไป ไป ไปเดี๋ยวพาไปกระโดดน้ำไป
ลงเรือใส่เสื้อชูชีพนะครับ
คุณแม่คุณแม่ก็จะกระโดดน้ำไปคุณแม่ป้า เนี่ยบอกน้ำมนต์ไปกระโดดน้ำน้ำมูยคุณน่ะ
ลูกไป
น้ำมนต์
ครับเสื้อ
ไม่รู้ว่าอันนี้เขานั่งก่อน
น้ำมนต์ พร้อมยัง ฮะ พร้อมยัง
อาป้าไม่ลงเหรอ
ไม่ลง
อ้าว ไม่เป็นไรเสื้อเนี่ยครับ
เสือชูชีพมีอยู่
รับรองไม่ล่มครับไม่ล่ม
โอ้ยมันมีอันใหญ่ก็หันอยู่ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมีอันใหญ่ก็หันอยู่
ลงเปลี่ยนไหม
อันนี้น้องบอยยังใส่อันใหญ่ก็อยู่นะ โอ้ยเนาะ
เอาแต่แต่ผู้หญิงใส่ก็ยังอยากมักใส่เสื้อเอวลอยเนาะ
นี่แหละโอเคแล้ว
ไม่ลุงแกว่ายน้ำ
แจกใจครับลุง
โอ้ยเพิ่นไหวเป็น
ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง
ของพี่นาทีก็รุ่นเดียวกันกับลุงเลยครับผม
แน่นเลย
เอาไซส์พี่นาทีรุ่นเดียวกับลุงอ่ะ
ลุงลุงใช่ค่ะไซส์พี่นาทีเหรอคะ
โอ้รุ่นรุ่นนี้ต้องไปที่ร้านใหม่แล้วมั้งรุ่นนี้วัดตัวก่อน
ไม่มีครับต้องสั่งเฉพาะ
เอาไซส์ใหญ่มาเลยครับไซส์ใหญ่หนึ่งตัวนุ๊กมา เราจะลงล่องแก่งกระเบาเอ้ยแก่งดูแบงผมไอซี
บางละ
มันมันไม่เป็นไรหรอกครับใส่กันใส่กัน
พี่นาที
ใส่กันเฉยๆนั่นแหละ
ผมไม่จมหรอกผม
รับรองเรือไม่ล่มครับไม่ล่ม
รุ่นนี้ไม่จมไม่จมรุ่นนี้ไม่จม
รุ่นนี้ไม่จมรุ่นนี้เหรอ ขึ้นเรือ
ว่าไงเจ้าดำดำดำ
ทำไมผมที่ร้อยน้ำไปบึงเลยก่อน
ไม่บ้าบ้าแล้ว
มันอยู่แถวไหนมันขึ้นแถวไหนวะ
จัก
เดี๋ยวนี้ก็
เขาลงเขาลงไปก่อนปะเขาว่าเขาเจ้าไปสองคนเนี่ยเขาลงไปก่อนปะ
ฮะ
ลงไปก่อนเขาขึ้นมาก่อน พลอยไป กระโดดน้ำไป
ดูแมงกะพรุนค่ะ
ขอดูแมงกะพรุนก่อน
ตามนะครับนะครับได้ได้ห้าพันซับนะครับ
หนูออกให้น้ำนะ ออกให้น้ำนะ
ป้าป้าจะไม่ลงแต่
เดี๋ยวจะขึ้นมาใจกันเลยมั้ง
โอ้ยบอกว่าออกให้น้ำออกให้น้ำเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาใจกันได้เหมือนปะ
วันนี้น้องมน
เออ
ชิดมาด้วยครับผม
ไม่มาครับผมไม่มา
ชิดไม่มาเหรอฮะ
ครับไม่มา
ชิดบอกไม่มา ไปแล้วนะฮะ
ในลำนี้
ไปแล้วลำที่ดึงออกไปแล้ว
ไม่ลงล่ะ
มีลุงจิมบ่าวนุนะฮะลุงพลป้าแตนนะฮะน้องพลอยแล้วก็น้อง
บ่าวนุอย่าทำไม่ได้ขับรถแล้ว
เด็กไม่พายใช่เปล่า ลำนี้มีใครบ้าง
จะเห็นได้ยังไง มันใหญ่ตรงนั้นนุกลับมากลับมา มาประตู
ไปไม่บายตามมา
ห้ามเอียงนะครับห้ามเอียงนะครับ กล้องไปดีๆ
พี่เน่งหันมาคุยกันก่อน หันมาคุยกันแน่ เข้าที่ระวังไปก่อนนะครับผม อ่าอ่าคันนี้เบรกก่อนครับคันนี้เบรกก่อนอย่าเพิ่งไปครับคันนี้คันนี้หนัก
เอาแล้ว
เรือเรือเขายาวกว่า
กลางลง
นะคะเนาะ
ลำนี้น่าจะ
เออเรือเขาน่าจะยาว
น่าจะยาวกว่า
เราไปไปด้วย
อันนี้คำที่สามนะคะนะคะเราจะเอาเท้าลาน้ำ
เราจะเอาเท้าลาน้ำ
มือไม่พายจะเอาเท้า
เราต้องไปด้วยกันครับ
นี่นะคะคุณลุงมา
นั่นน่ะ
ใครใครบอกมือไม่พายเท้าละน้ำ
<laughs>
ลงลงมาก็ไม่เหมือนชาวบ้านเลยนะเนี่ย
เออ
จะอยู่พิษณุโลกอยู่อยู่เพชรบูรณ์เนี่ยฮะ
ไปปล่อยฟังพิษณุโลกเลย
อ่าไปปล่อยฝั่งพิษณุโลกเลยครับ
เราจะไปคู่กันครับสามลำ
เอามาทำไมบ่ไปน้ำบ่อนะ มามามา มา
เจ้าสุดติดกันแท้เจ้า
เขาเจ้าเขาเจ้าจับ เขาเจ้าจับ จับกันไว้
ลุงไปไกลไหมครับ
สองกิโลครับ
สองกิโล แปดคลิป
แล้ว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 จะกลับมาทัน
ที่ถามนี่คือปริมาณใช่ไหม
ปริมาณคลิปและระยะถูก
จะได้อ่า
เฮ้ยไม่ผีเสื้อผีเสื้อ นี่นี่อยู่มือพี่
เฮ้ยจะได้จะได้จะได้เงินนะ
นะครับอันนี้ก็บรรยากาศนะครับ
น่ารักมากเลยจับมือคุณเน่งนะคะน้องพี่สี่เมตร
ปอดพี่
ว่าไม่หนีด้วย
พิสูจน์ดูไหม
ว่า
น้ำตรงนี้สามลึกสามเมตร
อีกเปล่า
อ้าวลองดูลองดูลองดูใครไม่เชื่อลองดู
จิมลองดิ
โอ้ต้องต้องต้องลุงจิมเนาะลุงจิมมี่เรื่องจริง
ลอยลงได้อยู่แล้ว มันไม่จม
ลอย
นะครับผมบรรยากาศล่องเรือนะครับผมเนาะ
ปลายมือ
เอาไปลงอ่ะ
หัวแต่ลง
อยากลงอยู่นู้นแต่ขึ้นเรือมาอยากลงน้ำ
ไม่
โดนแกล้ง
ใครเล่นอะไร พี่เดี๋ยวผมกระโดดไปโน่นนะเอาดิเอา
มันเปียกนะมันโยนนะกลัวลี่
ผมกระโดดไปโน่นนะเอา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 อย่านะ
นะคะนี่ชิดนะคะเนาะค่ะคุณ น้องเนเออน้องไอเดคุณเน่งนะคะนุ่นลุงนะคะป้านะคะ
เรียนหน้า
นี่ค่ะโอจิมนะคะ
หาลงคลิปแล้ว
เอฟ ซี ที่ดูใน อี พี แปดอย่าลืมไปดูที่ดูใน อี พี แปดนะฮะ
นี่ยังไลฟ์สดนะป้านี่ไลฟ์สดนะคะป้าป้าป้าจะหอมไลฟ์สดนะเนี่ย
นี่นะครับผมเนาะ
เราไหลไปกับ
โอ้บรรยากาศ ใส่ละแมงกะพรุนท่านได้เห็นอยู่ <laughs> ต้องดำน้ำดูแมงกะพรุนไหมครับ อันต้อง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 ดำน้ำป่ะครับผม <laughs> พี่เน่งขยับหน่อยอย่าเก่งสิ
มันเอ็นมันเอ็น
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้กันนะครับผมสวัสดีครับ